ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ได้ หนู center เลยกันลูก
อยู่ข้างน้อง
โอเคครับ
ฟีนเลย
หนูสองคน center ลูก
ได้เลยพี่ชามอยู่ข้าง
เป็นตัวอะ
แต่แบบข้างเดียวกันได้
นี้ได้เลยค่ะ เด็กผู้ชายไปนู่น
อ่ะพี่ฟิว
ขอบพระคุณ
ครับผม อ่ะทีนี้ก็บังสิ
แบ่งไปนู่นคนหนึ่ง เบี้ยวไหมได้ไหม
กว้างมากค่ะแม่อุ๋ยแม่อุ๋ยกว้างมากค่ะ ได้
ยืด
ยืนซ้อนๆกันก็ได้นะทับไหล่
จบหากันเองได้ไหมคะ
พี่เบียร์ใช่ไหม
เดี๋ยวเก็บไม่หมด
ไม่หมดหรอก
ได้ไหมได้ไหมทุกคน
พี่เชน
โอเค
ไป
ได้ค่ะ
อ่ะพี่เชนค่ะการเดินทางของปิ่นภักดิ์วันนี้เราจะได้ดู อี พี แรกกันแล้วเป็นไงบ้าง
โอ้ตื่นเต้นมากๆเลยฮะด้วยการถ่ายทำถึง ห้าสิบห้า คิวอะครับแล้วก็ได้ออกมาเป็น episode แรกแล้ววันนี้ก็อยากให้ทุกคนได้รับชมนะฮะว่าอนิลพัฒน์กับปิรันทิตาที่จะมาโลดแล่นให้กับทุกคนที่ชมจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับอยากให้ทุกคนได้ติดตามรับชมกันครับในวันนี้
ทำไมจัดงานเปิดตัว อี พี แรกได้ยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะครับ
ต้องบอกกันว่าฐานแฟนคลับของน้องๆค่อนข้างเยอะมากๆครับตอนแรกก็มีการมีการพูดคุยกับทางโรงภาพยนตร์ไว้นะครับแล้วทีนี้แฟนคลับให้การตอบรับดีมากจนแบบเอ้ยในโรงภาพยนตร์ไม่น่าจะเพียงพอแล้วก็เลยขยายกันมาอยู่ในฮอลล์แห่งนี้ครับ
วันนี้จะมีความพิเศษอะไรบ้าง
โอ้ พิเศษมากๆฮะ อาจจะมีการอ่าเปิดตัวนักแสดงทั้งเรื่องนะครับผมมี อ่าเพลงประกอบซีรีส์นะครับที่จะได้ฟังกันสดๆในวันนี้ครับผม
ผ่านผู้กำกับบ้างดีกว่าครับ พี่ฟิวครับ
ครับ
ยังไงฮะห้าสิบห้าสิบห้าสิบกว่าคิว
ครับ
พี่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 เคนบอกเป็นไงบ้างกับเรื่องนี้
ดูมันหนักหน่วงใช่ไหมครับ <laughs> ไม่ครับก็จริงๆพี่เชนก็ให้พื้นที่เต็มที่ในการทำงานครั้งนี้ครับ แล้วก็มีความตั้งใจเต็มที่ที่แบบอยากให้ปิ่นภักดิ์ออกมา พบกับแฟนๆ แล้วก็ในความที่เขาอยากจะเป็นพีเรียดที่สวยงาม เขาก็ให้พื้นที่ในการที่แบบความคิดสร้างสรรค์ได้คุยกันเงี้ย มันก็เลยเป็นที่มาของ ห้าสิบห้า คิว
มีความยากง่ายยังไงครับพี่ฟิวในฐานะผู้กำกับ
ก็จริงๆโจทย์แรกก็คือในเรื่องของพอมันเป็นพีเรียดแล้วครับ แล้วก็ต้องเจอกับน้องๆ น้องฟรีนน้องเบรก แล้วก็ในเรื่องของที่จะต้องเรื่องภาษาอย่างที่น้องคุยกันแหละครับ <laughs> มันก็จะเป็นเรื่องของการที่เราจะต้องเดินไปด้วยกันจับมือกัน แล้วพอสุดท้ายมันก็เป็นไปทางที่ดีกู๊ดมากๆอะฮะ แล้วก็ในเรื่องของวัฒนธรรมเรื่องของทุกๆอย่างที่ทำให้ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นในตัวซีรีส์จริงๆซึ่งวันนี้ก็ ผมว่าเราทุกคนก็ภูมิใจที่จะนำเสนอสิ่งนี้ออกมา
ในตัวซีรีส์มันต้องใส่เรื่องของความเป็นซอฟต์พาวเวอร์เข้าไปเยอะพอสมควร
ใช่ครับ
มันยากไหมในการที่จะทำให้มันแบบว่ากลืนเข้าไปกับตัวเนื้อเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆถ้าใน ของผมกับพี่เชนไม่ยาก <laughs> แล้วก็ต้องทำงานกับเด็กๆเนี่ย น้องๆเขาก็จะมี feeling จริงๆเลยนี่ว่าแบบ อันนี้คืออะไรสิ่งนี้คืออะไรแล้วก็จริงๆผมว่าเป็นสิ่งที่ดีอะครับที่แบบทุกคนได้เรียนรู้ให้เด็กรุ่นใหม่ได้เรียนรู้ว่า สิ่งที่เรามีในประเทศไทยมีอะไรบ้างที่เราสามารถเรียกซอฟต์พาวเวอร์ได้แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ยากเกินแล้วสิ่งที่น้องๆทำผมรู้สึกว่ามันก็เข้ากันเพราะเราก็ไม่ได้เก่าจ๋ามากๆอะฮะเรา ร่วมสมัยดีกว่าในสิ่งที่ทำให้ทั้ง รุ่น รุ่นทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กเข้าใจในสิ่งนี้ครับ
อย่างนี้ในการเบื้องทีมเบื้องหลังในการ research หาข้อมูลนั่นนู่นนี่เพื่อจะมาให้มันดูสมจริงที่สุดมันยากไหมพี่
เยอะมากครับ แล้วก็มีสิ่งที่พี่เชนก็อยากที่จะให้อย่างไปภาคเหนือไปอะไรเงี้ยอยากให้มี อาหารอะไรที่ทำให้คนดูแล้วเห็นพี่เชนจะมีภาพในหัวด้วยเหมือนกันซึ่งตรงนี้ก็เอามาผสมผสานกันผมว่ามันก็จะเป็นสิ่งที่ดีอย่างที่เห็นในภาพในซีรีส์ที่ออกไป ครับผม
พี่เชนมาจะขยายเบื้องหลังให้ฟังนิดนึงได้ไหมครับกับการใส่เรื่องพวกนี้เข้าไปในซีรีส์
อืม อ่าต้องเรียนแจ้งแบบนี้ครับว่ามีการพูดคุยกับทางกระทรวงพาณิชย์นะครับเรื่องการส่งเสริมผลิตภัณฑ์ชุมชนทีนี้ครับก็จะมีการพูดคุยว่าเอ๊ะตอนนี้อ่ามีสินค้าอะไรหรือ อ่ารูปผลิตภัณฑ์ไหนไหมอยากโปรโมทอยากอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะได้ guideline มาจากทางกระทรวงนะครับเราก็จะบอกเอ้ย อ่าลองเป็นตัวนี้ไหมเป็นเป็นชิ้นนี้ไหมอะไรเงี้ยเราเอ้ยเรากำลังจะไปถ่ายภาคเหนือพอดีเลยอันนี้เหมาะนะอันนี้ได้นะอะไรเงี้ยครับก็มีการเราก็ list ไว้แล้วก็แจ้งไปทางพี่ฟิลครับผมว่าเฮ้ยลอง blend ให้หน่อยว่าเป็นยังไงได้บ้างไหมได้บ้างไหมอะไรเงี้ยครับ
มาที่นักแสดงสองคนกับพี่เบกกี้เรื่องนี้เป็นไงบ้างฮะรับบทเป็นใครอะไรยังไงฮะเดี๋ยวทีละคนเลยฮะไล่ไปเลย
ได้หนูก่อนก็ได้
โอเค เอ่อน้องเบคนะคะรับบทเป็นเอ่อ <coughs> อนิลพัฒน์ค่ะก็ท่านหญิงอนิลพัฒน์ก็ จะเป็นคนที่ ยิ้มหวานแบบ จะน่ารักกับทุกๆคนจะแบบ extrovert มากๆจะเข้าหาทุกๆคนเลยค่ะแล้วก็ รู้สึกว่าเรื่องเนี้ย ยากมาก <laughs> ยากแบบยาก มากๆค่ะ จากทุกๆอย่างเลยบท acting everything เลยคือแม้ว่าท่านหญิงจะคล้ายๆหนูมากๆแต่ว่า บทภาษาคำราชาราชาศัพท์ทุกๆอย่างอ่ะมันมันยากสุดๆมาเลยค่ะก็ต้องทำการบ้านเยอะมากค่ะ
ค่ะฟรีนนะคะรับบทคุณหญิงปิลันทิตาค่ะคือคุณหญิงปิ่นก็ ในบทก็จริงๆเป็น introvert เลยค่ะก็ไม่ค่อยไม่ค่อยสุงสิงกับใครเท่าไหร่ก็อยู่แต่ในกรอบอยู่อยู่แต่ในระเบียบที่
อืม
เหมือนสมัยนั้นมีอะไรก็ก็ทำอยู่แต่ในวังประมาณนั้นค่ะเรื่องนี้ก็ยากมากค่ะทั้ง บทแล้วก็การพูดภาษาด้วยมันเป็นพีเรียดมันก็ยากอยู่แล้วแล้วก็มีราชาศัพท์ก็ยากเข้าไปใหญ่แล้วก็ จริงๆคุณหญิงปิ่นไม่ใช่ฟรีนเลยสักนิดหนึ่งใช่เขาเรียบร้อยมากเหมือนผ้าพับไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เดี๋ยวรอดูว่าในซีรีส์จะเป็นยังไง
อะไรนี้พี่ชามพี่ชาม
ค่ะก็ในเรื่องนี้นะคะชามก็แสดงเป็นอาของคุณหญิงปิลันทิตานะคะ แล้วก็จะแนวเดียวกันจริงๆแล้วห่างจากชีวิตจริงเรามาก เพราะว่า
เนาะ
ทั้งอาทั้งหลานจะผ้าพับไว้ทั้งคู่ แต่พอคัดปุ๊บพวกเราก็เฮฮากันทันทีเลย แล้วอ่าชามดีใจมากที่มีโอกาสได้มาเล่นอ่าร่วมเป็นหนึ่งในนักแสดงของโปรเจกต์ใหญ่ขนาดนี้ เพราะว่ามีคนรอดูจากจริง ๆ แล้ว เอฟ ซี ของน้องๆนี่ทั่วโลกเลยนะคะ แล้วการที่ได้มาร่วมโปรเจกต์ใหญ่แบบนี้เราก็ดีใจมาก และได้เรียนรู้อะไรต่างๆ มากมายอย่าง Soft Power อะค่ะ เพราะว่าอ่าในเรื่องของเราจะมีผสมผสานเรื่องเกี่ยวกับวิวทิวทัศน์ของประเทศไทยที่ต่างชาติสามารถที่จะมาเที่ยวประเทศไทยจากเรื่องนี้ได้ด้วย และนอกจากนั้นก็มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่เราได้เรียนรู้อย่างทำขนมไทย
อืม
ซึ่งพวกเราก็ตอนนี้เริ่มเก่งขึ้นนิดนึงเนาะ
ก็ได้ค่ะ <laughs> ไม่ใช่
แต่อีกอย่างหนึ่งที่ชำรู้สึกได้สำหรับเรื่องนี้ก็คือภาษาที่ยากมาก ๆแล้วตั้งแต่ชำเล่นทำการแสดงมาเกือบ
อืม
ยี่สิบ ปีอะชำรู้สึกว่าเรื่องนี้ชำเหนื่อยสุด เพราะว่าแบบภาษายากจริง ๆ แต่สิ่งที่ดีคือทำให้นักแสดงทุกคนรักกันเร็วมาก และสนิทกันเร็วมาก เพราะทุกคนให้กำลังใจซึ่งกันและกัน และต้องบอกอีกอย่างหนึ่งว่าเบกกี้เนี่ยเป็นแรงบันดาลใจให้พี่นะ
จริงเหรอ
เพราะว่าคือเรารู้สึกว่ามันยากสำหรับเราแล้ว แต่น้องจำบทได้สุดๆอะเราก็รู้สึกว่าโอเคฉันต้องสู้แล้วแหละ
อืม
ต่อไปเลยค่ะขอนี้เลยค่ะทุกคนเลย
อ่าก็ลูกน้ำนะคะรับบทเป็นปริกค่ะปริกก็เป็นบ่าวคนสนิทนะคะของท่านหญิงอนินค่ะก็เรื่องนี้หนูว่า
แล้วหนูล่ะ
ไม่คือคุณปิ่นก็สนิทแต่ว่าเออฉันอยู่กับอนินตั้งแต่เด็ก
เออ อ๋อ อ๋
อยู่เยอะกว่
อะไรอย่างงี้ใช่อยู่เยอะก
อ
า
ว่าคือสนิทกันมากเหมือนเอาจริงๆปริกเหมือนไม่ใช่บ่าวเหมือนเป็นเพื่อนท่านหญิงมากกว่าแค่ไม่มียศอะไรเงี้ยแล้วก็เรื่องเนี้ย
ใช่
หนูยากมากเพราะว่าด้วยความที่เราเป็นบ่าวภาษาเราอะจะต้องพูดกับนายแบบมันจะเป็นอีกขั้นหนึ่งแล้วคือพูดกับเบกกี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งพูดกับฟรีนก็เป็นอีกแบบหนึ่งคือแยกกันเลย ซึ่งหนูต้องใช้สมองในการจำแบบเยอะมาก แล้วก็แบบต้องจำด้วยความเข้าใจด้วย แล้วก็หนูต้องเรียนรู้แม้กระทั่งเสิร์ฟอาหารยังไง
ใช่
อืม
นั่งยังไงมีอยู่ช่วงหนึ่งหนูนั่งเก้าอี้ไม่เป็นเลยค่ะ ถามพี่ฟิลได้ เพราะว่านั่งแต่พื้น นั่งเก้าอี้ไม่เป็นเลยพอพอได้นั่งเก้าอี้คือต้องถามพี่ฟิลว่านั่งยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยคือมันมาก ๆ แล้วก็เป็น character ที่เหนื่อยมากค่ะ เพราะว่า energy เยอะมาก energy เยอะไม่พอแล้วต้องมีความเหมือนแบบเฉลียวฉลาดช่างพูดแบบ คือเข้าขากับท่านหญิงอนินแบบสุดๆเลยคือคล้ายๆแบบเป็นคนเจ้าเล่ห์อะไรอย่างเงี้ยนิดนิดนึงค่ะ ก็ยากมากเรื่องนี้แล้วก็เหนื่อยมากแต่ว่าเต็มที่ค่ะ แล้วก็คิดว่าถ้าผลงานแบบ launch ออกมาแล้วทุกคนได้ดูจะต้องแบบชอบทุกตัวละครเลย
ค่ะ อย่างของแพรนะคะ ก็รับบทเป็นคุณอ้นค่ะ แล้วก็คุณอ้นจะเป็นเพื่อนของท่านหญิงอนิน แต่ว่าคุณปิ่นอาจจะไม่ชอบเท่าไหร่ <laughs> ใช่ แล้วหนูก็คิดว่า หนูคิดว่าหนูไม่ร้ายนะคะ แต่ก็คิดว่าน่าจะโดนทุเรียนอยู่ <laughs> ค่ะ ยังไงก็ฝากตัวละครคุณอ้นด้วยค่ะ
ฝั่งโน้นเลยโน้นเลย
เชิญครับ
ค่ะสองเจ็ดสโรชินีค่ะ รับบทเป็นเจ้าเอื้องฟ้าค่ะ เป็นญาติของทางอนินก็ ชอบชอบชอบอนินค่ะ ไม่ใช่เบกกี้ ค่ะ
ไม่ได้ว่าอะไรเลยนะคะ
ครับ ก็จะเรียบร้อยนิดนึงค่ะ ก็ยากค่ะ เพราะว่า ค่อนข้างเหมือนเด็กผู้ชายกันส่วนใหญ่ แต่ก็พี่ฟิวก็ขัดเกลาจนเป็นเจ้าเอื้องฟ้าค่ะ รอชมด้วยนะคะ
ครับ วันนี้ก็ได้ครับครับ ผมสวัสดีครับเฮงครับ รับบทเป็นเจ้าเมืองครับ
อือหือ
เจ้าเมืองเลยนะ
เจ้าเมืองรามฮะ
เจ้าเมืองราม
อ่าเป็นเป็นตัวละครลับตัวหนึ่งที่จะโผล่มาตอนไหนก็ฝากติดตามนะครับเพราะว่าจะโผล่เป็นสีสัน
อืม
อย่างที่บอกว่าเราคงทำอะไรเกี่ยวดองกันไว้ตั้งแต่ชาติปางก่อนนะนะมันถึงจะต้องแบบ
มันเป็นหนูกับเพลงตลอดเลยอ่ะ
อาจจะเป็นกรรมแต่เป็นกรรมดีไงเพื่อนก็ได้มาเล่นด้วยดีใจครับดีใจที่แบบเออสุดท้ายแล้วเราก็ มีส่วนมีส่วนเป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็ได้มาคือเห็นเขามาตั้งแต่เรื่องแรกอะครับ แล้วก็พอมาถึงก้าวนี้ปุ๊บ เหมือนเพื่อนเราโตขึ้นมากอะไรเงี้ยแล้วเราก็ดีใจที่เราได้ร่วมทำการแสดงในซีรีส์เรื่องนี้กับกับเพื่อนๆครับ
บทเจ้าเมืองเป็นไงให้
ผมให้เดาแล้วกันฮะ คงไม่ต่างจากอะไร ตัวละครลับฮะลับแต่เชื่อว่าสร้างสีสันแน่นอน เพราะว่ารู้สึกว่าจะ มีละ ง่ายมากนี่พี่ฟิวบอกแล้วว่าง่ายมากนะฮะ
ง่ายมากสำหรับเพลง
แทบ สำหรับเพลง
อืม
แต่แต่จริงมันไม่ง่ายนะครับ ภาษามันยากมาก
เออ
ชื่นชมจริงๆ เพราะว่าผมอ่ะไม่ได้ไปแบบถ่ายประจำเหมือนเพื่อนขนาดนี้ ผมจะเป็นตัวละครลับไงฮะ
อืม
แต่พอเราได้ลองอ่านบทที่เป็นพีเรียดครั้งแรกเนี่ยแล้วเราเล่นปุ๊บเรารู้เลยว่าโอ้โหเพื่อนเรานี่ต้องแบบทำการบ้านหนักมากกว่าที่จะ
จริง
ทำทำกันออกมา smooth ขนาดนี้ก็ชื่นชมครับ ชื่นชมพี่ฟิวเลยครับทุกคนเก่ง ครับผม
อ่ะอีกหนึ่งหนุ่มมาพี่ภูมิมาพี่
ภูมิมาครับน้อง
สวัสดีครับภูมินะครับ รับบทเป็นปานนท์ครับ
อืม
เป็น bestie ของท่านหญิงอนินครับ หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรลูกน้องมือขวาวะ <laughs> เป็นลูกน้อง
ลูกน้อง
เป็นลูกน้องมากกว่าที่จะคอย เอ่อช่วยอนินใน สิ่งต่างๆเนาะตอนอยู่ที่อังกฤษนะครับ
ใช่
เพราะว่าเจอกันครั้งแรกที่นั่น แล้วบทปานนท์เนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างเจ้าสำราญนะขี้เล่น ก็คอยโดนอนินแกล้งอยู่ตลอดด้วย
ใครแกล้ง
แล้ว ก็อนินน่ะชอบแกล้งปานนท์ครับ เพราะว่า ไม่รู้ว่าหน้าตาเราเป็นคนน่าแกล้งหรือเปล่าก็เลยโดนแกล้งบ่อยๆฮะ
อืมอืมอืม
ก็อยากฝากติดตามเนี่ยครับสำหรับตัวละครปานนท์ครับ
ครับ
พี่ฟิวอีกทีสิฮะทุกคนทุกคนบอกว่ายากหมดเลยอ่ะ พี่ฟิวทำยังไงดึงความศักยภาพของแต่ละคนออกมาได้อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆผมว่าทุกคนมีความเป็นนักแสดงอยู่ในตัวแหละครับเพียงแต่ว่าแค่ต้องศึกษาทุกคนว่าเขา มีความชอบอะไรเขามีอะไรและเขามีสิ่งไหนที่มันจะเหมือนกับตัวละครที่เรากำลังจะให้เขาเป็น พอทำงานกับเด็กรุ่นใหม่ๆอะฮะจริงๆมันจะไม่สามารถใช้กับ ทุกๆเรื่องได้อะเราต้องศึกษาพวกเขาก่อนนะฮะเหมือนอย่างแบบ น้องเบคเออน้องปีนเนี่ยก็ต้องได้คุยกันถึงแม้จะครั้งเดียวก็ตามแล้วก็พยายามจะดึงว่าเขามีอะไรเขามีสิ่งที่เขาเป็นยังไงบ้างที่มันเหมือนกับอนินกับปิ่น ซึ่งตรงเนี้ยแต่อย่างหนึ่งที่บอกก็คือผมจะบอกเสมอว่า พอมันเป็นพีเรียดแล้วอะสิ่งหนึ่งที่เจออย่างแรกคือภาษาแน่นอนแต่ผมเชื่อว่าแบบ พอเราเริ่มคุยพูดกับมันทุกๆวันอะมันจะเริ่มเข้าปากแล้วมันจริงๆมันเป็นสิ่งที่คนสมัยก่อนเขาพูดกันซึ่งตรงนี้มันคือต้องอาศัยความพยายามแล้วเราก็ไปเห็นใน iPad เขาหรืออะไรก็ตามเรามีความรู้สึกว่าแบบทุกคนมีความพยายามอะฮะพอมันมีความพยายามปั๊บอะเราคนทำเราก็รู้สึกว่าแบบ เราก็ดีใจภูมิใจแล้วก็บอกกับทุกคนว่าแบบ มันต้องจับมือไปด้วยกันเรื่องนี้แล้วมันจะไม่ทิ้งใครคนใดคนหนึ่งเลยเพราะทุกคนเป็นตัวละครหมดเรื่องนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าขาดคนใดคนหนึ่งซึ่งตรงนี้ผมณตรงนี้ผมก็ต้องชื่นชมพวกเขาทุกคนที่มันทำให้เวลาเราเข้าไปห้องตัดอะเราเห็นว่ามันมีความพยายามสูงมากในการจะผ่านแต่ละฉากไปเหมือนอย่างที่เขาบอกจริงๆผมรู้สึกแบบภูมิใจตบมือ มันเลยทำให้เขารู้สึกว่ามันยากกันมากๆแต่นี้ก็ผ่านมาได้ครับ
จริงๆในฐานะผู้กำกับมันเห็นมันมีภาพอยู่ในหัวอยู่แล้วว่าเออแต่ละช็อตแต่ละซีนแต่ละภาพรวมของของซีรีส์มันจะเป็นยังไง
ครับ
เรื่องนี้ได้อย่างดังที่เราคิดไว้ไหมครับพี่
ดังใจครับคือมันอาจจะไม่ใช่แบบว่ามันต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ในทุกๆฉากแต่ผมเชื่อว่าในทุกๆฉากมันเกิดขึ้นอ่ะมันดีมาในณเวลานั้นอยู่แล้วอ่ะผมรู้สึกเขาตั้งใจเต็มที่บางวันผมเชื่อว่าทุกคนมันจะแบบมาพร้อมไม่เท่ากันหรอกฮะแต่ก็แค่บอกทุกคนว่าทำให้มันเต็มที่วันนี้เราพอทำได้ just แล้วที่เหลือก็ปล่อยไปแล้วเริ่มซีนต่อไปตรงนี้ผมรู้สึกว่า พวกเขาก็ตั้งใจเต็มที่ครับมีความพยายามที่ครับมีความพยายามเต็มที่แล้วก็ภาพได้อย่างที่ตัวเองคิดไว้ครับวันนี้ตัดงานให้พี่เชนดูมีความสุขและทุกคนคิดว่าทุกคนก็ได้มีความสุข
สาวๆล่ะคะสำหรับวันนี้เนาะจะได้ดู อี พี หนึ่งพร้อมกับแฟนๆ
ก็ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นมากอยากดูแล้ว
ใช่ อยากอยากดูอยากเห็นเหมือนกันว่า แบบพอมันมันเป็น final ที่เราแบบ
ใช่
ได้เห็นจริงจริง
ห้าสิบห้าคิวที่ถ่ายอ่ะอยากอยากอยากได้ดูแล้ว
อืม อยากรู้ อยากรู้ว่ามันจะอะไรยังไงต่อกันยังไงเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
ได้ดูมาก่อนแล้วยังคะหรือว่า
จริงๆไม่ได้ด
ยังูค่ะ
แบบ เต็ม full ขนาดนั้นเพราะว่าอย่าง อี พี หนึ่งอะฟีนอะไปอัดเสียงค่อนข้างเย่อะแต่ว่าก็ได้ดูแค่เฉพาะซีนที่เราต้องไปอัดค่ะแต่ว่าเดี๋ยวมาเก็บมาดูพร้อมกับแฟนๆวันนี้ว่าจะเป็นยังไงใช่ค่ะก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากเลย
ใช
ความพิเศษในวันนี้นะคะนอกจากดู อี พี หนึ่งกับแฟนๆแล้ว
โอ้โห
ก็มีเพลงประกอบใช่
มีโชว์อะไรเล็กน้อยค่ะใช
มีเพลงประกอบที่จะได้ฟังกันสดๆด้วยจากพี่แกมด้วยแล้วก็มีโชว์จากพวกเราทุกคนเลยค่ะ
่ ใช่ค่ะ
พี่เชนถามมัน
ก็อยากให้ ทุกคนนะครับได้ติดตามรับชมซีรีส์ The Royal Pin ปิ่นภักดิ์ของเราด้วยนะฮะว่าเฮ้ยเราจะนำเสนอใน ซีรีส์ sapphic นะฮะในรูปแบบของพีเรียดนะครับความละมุนละไมความรักของอิสตรีชนชั้นสูงทั้งสองท่านนะฮะว่าจะผ่านอุปสรรคเรื่องราวไปได้ยังไง เราจะสอดแทรกวัฒนธรรมไทยเข้าไปในรูปแบบไหนยังไงติดฝากติดตามรับชมด้วยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เก็บภาพ insert จ้าขอขอมือถือกล้องนี้ก่อนเลยนะคะ
อย่ามา อย่ามาขยับทำไม
โอเคค่ะกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสาม ขอบคุณค่ะกล้องนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอกล้องนี้หน่อยนะคะกล้องนี้นะคะมือนะคะหนึ่งสองสาม
ขอกล้องนี้นะคะ กล้องนี้ค่ะกล้องนี้ค่ะ
นะคะ
ขอกล้องงานแป๊บนึงนะจ๊ะแป๊บเดียว แป๊บเดียวรูป